สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ซุปเปอร์บอนเผย “ยูกิ โยซะ” เก่งจริง แต่สกิลคิกบ็อกซิ่งยังเป็นรอง “เพชรทนง” ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ เผยมุมมองถึงไฟท์ที่ “เพชรทนง เพชรเฟอร์กัส” วัย 39 ปี เตรียมเปิดศึกป้องกันเก้าอี้ผู้ท้าชิงอันดับ 3 ของ Ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ พบกับ “ยูกิ โยซะ” ซูเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งวัย 27 ปีจากญี่ปุ่น ที่จะเปิดฉากขึ้นใน ONE ลุมพินี 116 วันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคมนี้ ในฐานะเป็นตัวพ่อของวงการคิกบ็อกซิ่งระดับโลก ซุปเปอร์บอนมองว่า “ยูกิ โยซะ” มีฝีมือที่ร้ายกาจสมเป็นนักกีฬาตัวแทนจากแดนซามูไรที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนักมวยจากญี่ปุ่นเก่งทุกคน ซึ่งยูกิเองก็เคยมาซ้อมที่ค่ายมวยของผม เขามีสไตล์คิกบ็อกซิ่งที่ชัดเจน เก่งในเรื่องเตะขาต่อยหมัด ถ้าเจอกันในกติกานี้จะเผลอประมาทเขาไม่ได้เลย จุดเด่นของยูกิคือการปล่อยหมัดและเตะขาแบบจุกจิก เวลาโดนเตะเราจะระแวงที่ขา แล้วเขาจะต่อยหมัดเข้ามา ถือเป็นสไตล์คิกบ็อกซิ่งดั้งเดิมของชาวญี่ปุ่น แต่ถ้าใช้ลูกถีบแก้ทางกลับไป น่าจะพอช่วยได้ครับ แต่เมื่อให้เทียบทักษะและชั้นเชิงระหว่าง “ยูกิ โยซะ” และ “เพชรทนง” แล้ว ซุปเปอร์บอนเชื่อว่ารุ่นพี่คนสนิทอย่าง “เพชรทนง” ยังเหนือกว่าอีกฝ่ายอยู่พอสมควร แม้จะมีอายุมากกว่าถึง 12 ปีก็ตาม ตอนนี้กติกาคิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวทมีตัวเลือกนักกีฬามากขึ้น ซึ่งจากเส้นสายทางมวยยูกิต้องได้เจอกับพี่เพชรทนงอยู่แล้ว เพื่อหาคนไต่ขึ้นไปชิงบัลลังก์โจนาธานแฮกเกอร์ตีที่ครองอยู่ ถ้าพูดถึงทักษะคิกบ็อกซิ่งผมมองว่าพี่เพชรทนงยังเหนือกว่ายูกิพอสมควร และยิ่งเป็นการชกแบบ 3 ยกยูกิน่าจะลำบาก แม้พี่เพชรทนงจะอายุเยอะ แต่เขาฟิตซ้อมอยู่สม่ำเสมอ ในรุ่นนี้แทบไม่มีใครโค่นเขาลงได้ง่ายครับ ต้องมารอลุ้นกันดูนะครับว่าศึกนี้จะเป็นอย่างไร ขอเป็นกำลังใจให้กับ “เพชรทนง” ด้วยนะครับ